สวัสดีครับ ผมเซฟ Safe Tape นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการคนอวดเทปนะครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดถึงเทปของวงฌามานะครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนนะรู้จักนะวงฌามา เพราะว่ามีเพลงที่โด่งดังเนี่ยก็คือเพลงสาวเทคนิคนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครเกิดทันยุคประมาณสัก ยุคของเทปอ่ะก็น่าจะทันเพลง ชอบก้อยแม่มาขออย่ารอให้มันนานแรงน้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องรอนานพี่ไม่แกล้งให้น้องรอนานนะฮะนี่คือเพลงสาวเทคนิคนะฮะแล้วก็ โด่งดังนะครับ อัลบั้มนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2539 นะครับ ก็ผมจะให้ทุกท่านมาดูกันนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดของปกเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างปกนี้กับปกนี้นะครับ ซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะ ทางกายภาพนะสังเกตคร่าวๆก็จะเป็นที่สีนะครับที่มันจะแตกต่างกันหลายๆท่านอาจจะ มีแบบทางขวามือของผมนะเป็นสีขาวนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวสีเขียวอ่อนอันเนี้ย ผมเห็นน้อยมากนะครับที่เป็นเทปออกมาขายตามตลาดมือสองนะครับ ก็ผมถือว่าก็หายากในระดับหนึ่งนะครับตัวทางซ้ายมือของผมนะครับวงฌามานะครับก็เป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตนะครับเป็นเพื่อชีวิตทางภาคใต้นะครับมีชื่อเสียงประมาณออกอัลบั้มแรกประมาณปี 2539 นะครับก็มีชื่อเสียงออกสัก 1-2 อัลบั้มประมาณนะครับสังกัดIQD Media นะครับก็เป็นค่ายของทางภาคใต้นะพวกหนังตะลุงอะไรพวกนี้ก็จะสังกัดที่ IQD Media เนี่ยครับผม ก็จะ รู้จักนักร้องนำนะครับก็คือคุณทรงกลด ฌามานะครับแล้วก็คุณนัฐานะครับ หลักๆก็จะเป็นสมาชิก2คนที่ร้องนะครับผม แล้วก็จะมีนักดนตรีอีกมากมายนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูในเครดิตนะครับผมสมาชิกส่วนมากก็จะเป็นชาวจังหวัดระนองนะครับ ก็ อัลบั้มเนี่ยถือว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับผมชื่อของวงฌามาเนี่ยเป็นเขาว่ามาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับแปลว่านกกางเขนดงนะครับหรือว่าเป็นนกบินหลานะครับดูสัญลักษณ์เป็นรูปนก ตรงนี้นะครับก็ ตัวนกบินหลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคใต้นะครับเขาก็เลยใช้ คำว่าฌามาแล้วก็นกบินหลาดงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวงนะครับคอนเซปต์ดีนะผมชอบมาก ทีนี้มาดูเรื่องเทปครับผมตัวทางซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่าปกเนี่ยจะเป็นสีแบบเขียวอ่อนนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าชื่อเพลงเนี่ยมีแค่เพลงหัวใจจักรจี้นะครับส่วนปกที่เห็นบ่อยๆทางขวาเนี่ยจะมีทั้งสาวเทคนิคแล้วก็หัวใจจักรจี้นะครับผม ส่วนตัวสันก็จะคล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยลองสังเกตดูว่าจะเรียงเพลงไม่เหมือนกันนะครับผม ปกที่มีเพลงที่มีเขียนว่าหัวใจจักรจี้เนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยหัวใจจักรจี้นะครับส่วนปกที่มี ชื่อเพลงว่าสาวเทคนิคเนี่ยก็จะหัวมันก็จะไม่ใช่หัว หน้าแรกของหน้า A ของเพลงแรกหน้า A เนี่ยก็จะเป็นสาวเทคนิคนะครับ คือตัวปกก็อ่านเขาเรียกอะไรอ่านรายชื่อเพลงยากหน่อยนะก็ต้องวนอ่านไปอย่างนี้นะ ประมาณนี้ครับผมจะบอกว่า2อัลบั้มนี้เรียงเพลงไม่ใช่ดิ2ปั๊มเนี้ยอัลบั้มเดียวกันเนี่ย2ปั๊มเนี้ยเรียงเพลงไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูทาง ซ้ายมือของผมก่อนข้อสันนิษฐานของผมและแอดเจนะครับสันนิษฐานว่าปกทางซ้ายเนี่ยจะออกมาก่อนแล้วก็ตั้งใจที่จะโปรโมทเพลงหัวใจจักรจี้นะแต่เมื่อ เพลงสาวเทคนิคมันเกิดดังขึ้นมาเนี่ยก็เปลี่ยนเพลงโปรโมทแล้วก็เปลี่ยนสีปกนิดหน่อยออกแบบ artwork ข้างหลังเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็เลย โปรยตรงชื่อเพลงว่าสาวเทคนิคก่อนหัวใจจักรจี้นะประมาณนี้ผมกับแอดเจคิดว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ของทั้งสองปกนะก็คือผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะ แต่คือมันต่างถ้าใครเห็นก็ควรจะสอยไว้เก็บเข้าคู่กันเก๋ๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวม้วนกันก่อนดีกว่าตัวม้วนของ ผมเรียกว่าเป็นปั๊มแรกกับปั๊มสองแล้วกัน ดีไหม <laughs> ตัวปั๊มแรกเนี่ยจะเป็นหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นนกกังเขนดงนะแต่ว่า หน้าหนึ่งของไอ้ปั๊มสองสีขาวเนี่ยจะเป็น ตัว A นะเพิ่มขึ้นมา เอ้ยไม่ดิ <laughs> จะเป็นตัว บริษัทชื่อบริษัทเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็เนี่ยครับดูมันก็จะต่างกันแล้วก็การเรียงเพลงก็จะต่างกัน มีโลโก้บริษัทนะ นี่นกต่างกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวล็อตม้วนเทปที่ ตัวม้วนนั่นแหละอาจจะผลิตที่ Japan นะอาจจะไม่ได้บันทึกที่ Japan หรอกแต่ว่าตัวม้วนน่ะผลิตที่นั่นโอเค ตัวม้วนก็ต่างกันประมาณนี้เรามาดูปกกันบ้างนะครับผม ตัวปกของม้วนที่เราเห็นกันได้บ่อยเนี่ยก็จะเรียงเพลงแบบสาวเทคนิคนะครับหนุ่มคอนสีสาวคอนถมหัวใจจักรจี้นะครับหนังตะลุงนะครับไอ้หนุ่มแร่นองนะครับ จะบอกว่าไอ้ตัว ปกทางสีขาวเนี่ย คือใส่เพลงสาวเทคนิคไว้ถึง3แทร็กด้วยกันในอัลบั้มนะท่านผู้ชมดู เพลงแรกหน้า A สาวเทคนิคนะครับแล้วก็เพลงสุดท้ายหน้า A ก็เป็นสาวเทคนิคนะครับแล้วมาดูหน้า B ก็ขึ้นต้นด้วยสาวเทคนิคครับคือไม่ว่าจะเปิดหัวม้วนต้นม้วนหน้า A หน้า B อ่ะเจอสาวเทคนิคหมดเลยนะแสดงว่าเพลงนั้นอ่ะ เพลงนี้ในสมัยนั้นอ่ะคือมาแรงจริงๆนะครับก็เลยเอาตัว ขายเป็นปกขาวเนี่ยเยอะออกมาเยอะมากนะครับผมไม่รู้ยอดขายนะว่ากี่ตลับนะแต่ว่า คือผมเห็นเยอะนะ เห็นเยอะจริงๆนี่นะครับก็อันนี้จะเป็นเครดิตนักดนตรีนะครับ ก็ดูนะครับบันทึกเสียงนะครับโมริสตูดิโอนะครับผม แล้วก็ท่อนที่เป็นท่อนหนังตะลุงนะครับก็เป็นของหนังถมนะครับ หนังปฐมไอ้ลูกหมีนะครับช่วยเติมสีสันเพลงหนังลุงนะครับคืออัลบั้มเนี้ยค่อนข้างดีดีมากๆดีเกือบทุกเพลงอ่ะเรียกว่าดีทุกเพลงเลยก็ว่าได้ไม่ว่าเกือบนะครับ อ๋อปกเทปเป็นนี่นะครับพี่ตุ๊ด นครนะครับ ก็เป็นศิลปินใต้น่าจะช่วยกัน ทำผลิตออกมาครับตรงนี้นะครับบอกว่าที่มาเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็มีตรงขอบคุณพิเศษนะครับมีอาจารย์ยงยุทธนะครับวงด้ามขวานให้เพลงฉันรักเธอนะนะครับแล้วก็มี พี่หว่องมงคลอุทกนะครับโอ้ให้คำแนะนำต่างๆสุดยอดจริงๆครับ ผมคิดถึงน้าหว่องอีกแล้วนะ <laughs> โอเค สุดยอดครับมีน้าหว่องด้วยถือว่าน้าหว่องได้เจิมนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเพลงนะครับเป็นหัวใจจักรจี้นะครับไม่รักไม่ลบนะครับ ส่วนว่าพี่ทรงกลดก็จะแต่งเนื้อนะครับ พี่แลแลแล้วน้องเอียบอีอรอนะฮะ ตอนเด็กฟังบ่อยมากเพลงหนังลุงนะครับ หวังเวิร์ดจังเลยนะครับหวังเวิร์ดจังเลยเป็นห่วงนักหนาหวังเวิร์ดจัง หนุ่มคอนสีสาวคอนถมนะครับ สาวเทคนิคนะครับ ว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็คือ เพราะๆทั้งนั้นนะครับ เกือบจะทุกเพลงเลยมั้งเนี่ยที่แต่งโดย พี่ทรงกลดนะครับ ยกเว้นเพลงนะครับฉันรักเธอนะนะครับ แต่สาวเทคนิคนี่ไม่แน่ใจนะ ก็อาจจะใช่นะผมเหมือนเคยอ่านว่า ใครแต่งเนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูอยู่แล้วรู้ว่าใครแต่งเพลงสาวเทคนิคนะฮะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นพี่ต้องกดตามที่ เครดิตได้เขียนไว้ก็เป็นได้นะครับ ครับก็รายละเอียดแตกต่างก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เนี่ยอย่างเพลงอย่างม้วนสีเขียวเนี่ยเขียวอ่อนๆเนี่ยก็จะเป็นหัวใจจักรจี้นะครับแล้ว เพลงที่2ก็เป็นไม่รักไม่หลบนะครับ3เป็นหนังลุงนะครับ ก็คือจะเรียงเพลงต่างกันเลยครับ ส่วนตัวเครดิตเนี่ยก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องฟอนต์บ้างนะฮะที่ต่างกันไปนะฮะรู้สึกตัวนี้ จะเล็กฟอนต์จะเล็กเครดิตฟอนต์จะดูเล็กๆนะครับ ตัวนี้ฟอนต์ใหญ่กว่าหน่อย ตัวเนี้ยอ่านง่าย เหมือนกับว่าตัวขาวเนี่ยมันเป็นตัวปรับปรุงของตัวเขียวนะ ดูเทียบกัน ฟอนต์อ่านง่ายกับอ่านยากนะ เรียงเพลงต่างกันนะ โอ้โหไม่โฟกัสเลยนะ ตัวเพลงก็ มีเครดิต เหมือนกันครับ ข้างหลังเนี่ยก็เหมือนกัน ต่างกันที่ฟอนต์เนื้อ แล้วก็ฟอนต์เครดิตนะครับ แล้วก็ต่างกันที่สีปก ต่างกันที่ ชื่อเพลงตรงนี้นะครับผม ต่างกันที่ม้วนนิดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่เจอตัว ปกเขียวอ่อนเนี่ยก็รีบคว้ามาครองนะ เพราะว่า มันดูเท่อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดใครเจอม้วนขาวเนี่ยก็จะต้องฟังเพลงสาวเทคนิคเนี่ยเยอะหน่อย เพราะว่า ใส่เพลงนี้มาถึง3แทร็กด้วยกันใส่ซ้ำนะฮะ เพราะว่าดังมากจริงๆนะ โอเคครับผม ก็ขอจบ รายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับผม ฌามานะครับ สาวเทคนิคนะครับผม สวัสดีครับ